บรรยายโดยทีมงานอีสานรีวิว คำว่า นายฮ้อย เป็นภาษาท้องถิ่นภาคอีสานที่เรียกกลุ่มบุคคลที่มีบทบาทในการค้าขายและมักเรียกตามชื่อประเภทสินค้า ดังนั้นกลุ่มคนที่ค้าขายวัวควายจะถูกเรียกขานว่า นายฮ้อยวัวควาย แต่อาจเพราะนายฮ้อยวัวควายมีบทบาทสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของคนอีสานใกล้ชิดมากกว่ากลุ่มพ่อค้าสินค้าประเภทอื่นๆ เนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ของชาวอีสานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ชาวบ้านมีการเลี้ยงวัวควายเป็นอาชีพที่ควบคู่กันมากับการทำนาทำไร่นั่นเอง นายฮ้อย หมายถึงผู้ที่เป็นหัวหน้าในการค้าขาย ผู้ที่มีบารมี มีอำนาจรู้จักเส้นทางการค้าขายเป็นอย่างดี เป็นที่เกรงขามและชาวบ้านให้ความนับถือ สาเหตุที่เรียก นายฮ้อย เนื่องจากในสมัยก่อนนั้น รูปแบบของการค้ามีทั้งแบบแลกเปลี่ยนสิ่งของต่อสิ่งของและการใช้เงินตรา ในสมัยก่อนนิยมใช้เงินเหรียญ ยังไม่มีเงินที่เป็นธนบัตรดังปัจจุบัน เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน การเก็บรักษาเงินของพ่อค้าในสมัยนั้น ใช้ผ้าเย็บเป็นถุง ขนาดของถุงกว้างพอเหมาะกับความกว้างของเงินเหรียญ แล้วเอาเงินเหรียญบรรจุลงในถุง ชาวบ้านเรียกถุงเงินแบบนี้ว่า ถุงไถ่ เวลาพ่อค้าเดินทางไปค้าขายก็มักจะเอาถุงไถ่ร้อยเป็นพวงสอดเข้าแขน บางทีก็พันไว้รอบเอวหรือไม่ก็เอาคล้องไว้ที่คอม้า พ่อค้าที่พกเงินถุงไถ่ไปค้าขายจึงถูกเรียกว่า นายฮ้อย เพราะร้อยเอาถุงเงินไว้รอบแขนรอบเอวนั่นเอง นายฮ้อยเป็นอาชีพพ่อค้าที่ทำการเดินทางไปค้าขายยังต่างถิ่นต่างแดน เส้นทางการค้าขายมีทั้งทางบกและทางน้ำ การค้าขายของนายฮ้อยนั้นจะเรียกชื่อ นายฮ้อย ตามด้วยสิ่งที่นายฮ้อยทำการค้าขาย เช่น ถ้าค้าขายกระบือก็จะเรียกว่า นายฮ้อยกระบือ ถ้าค้าเกลือก็จะเรียก นายฮ้อยเกลือ ค้าหมูก็จะเรียกว่า นายฮ้อยหมู เป็นต้น ลักษณะของผู้เป็นนายฮ้อย ผู้ที่จะเป็นนายฮ้อยนั้นจะมาจากความเห็นดีเห็นชอบของเพื่อนฝูง หรือเถ้าแก่ในหมู่บ้าน โดยเพื่อนฝูงหากขอร้องให้เป็นและพร้อมกันยกยอกันขึ้น ครั้นแล้วก็ต้องเคารพนับถือเชื่อฟังกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ร่วมเป็นร่วมตายกัน สำหรับนายฮ้อยนั้นต้องเป็นผู้รับผิดชอบของหมู่คณะทุกประการ ประกอบด้วยคุณลักษณะสำคัญดังนี้ คือ เป็นผู้ชำนาญเส้นทางในการค้าขาย เป็นผู้มีกริยาวาจาดี พูดจาคล่องแคล่วสื่อสารกับผู้อื่นได้ดี เป็นผู้รู้กฎหมายระเบียบและประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆ เป็นผู้มีปัญญาความฉลาดในการติดต่อสังคมในการซื้อขายในการรักษาทรัพย์ในการรักษาชีวิตเป็นต้น เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตโอบอ้อมอารีมีเมตตาจิต ไม่เห็นแก่ประโยชน์ตน ไม่คดโกง ฉ้อฉลเบียดบังเอาเปรียบในลูกน้องของตน เป็นผู้มีความแกล้วกล้าสามารถอาจหาญ มีการยอมเสียสละ ต่อสู้เหตุการณ์โดยไม่หวั่นไหว เป็นผู้เก่งทางวิชาอาคม อยู่ยงคงกระพันยิงไม่ออก ฟันแทงไม่เข้า ตีไม่แตก จับไม่อยู่ เป็นต้น เป็นผู้ฉลาดในการวางแผน เช่น จะออกเดินทางในเวลาใด ควรจะให้ใครออกก่อน อยู่ท่ามกลางและอยู่ตามหลังพักกลางวันและพักค้างคืนที่ใด จะให้น้ำให้หญ้าแก่สัตว์อย่างไร ไปช้าไปเร็วขนาดใด เป็นต้น เป็นผู้รู้จักสอดส่องมองรู้ทันท่วงทีต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า อาชีพค้าขายโดยพ่อค้าชาวอีสานที่ทำการไปค้าต่างถิ่น หรืออาชีพนายฮ้อยนั้น เริ่มมีมาตั้งแต่หลังจากปี พุทธศักราช 2398 กล่าวคือ ตั้งแต่ช่วงที่รัฐบาลได้ทำสนธิสัญญาทางการค้ากับประเทศอังกฤษ หรือที่เรียกกันว่าสนธิสัญญาเบาริง หลังจากที่ได้ทำสนธิสัญญาแล้ว ทำให้เศรษฐกิจไทยได้เปลี่ยนจากระบบแบบเลี้ยงตัวเองกลายมาเป็นระบบเศรษฐกิจเพื่อการค้า กล่าวคือระบบแบบเลี้ยงตัวเองนั้น ระบบการค้าภายในประเทศจะอยู่ในขอบเขตที่ส่วนใหญ่จะเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่อสิ่งของ และการใช้แรงงานรับจ้างก็ยังไม่มีแพร่หลาย แต่หลังจากที่ได้มีสนธิสัญญาแล้ว ก็ทำให้รูปแบบการผลิตเปลี่ยนแปลงไป ทำให้การผลิตเพื่อการค้าในประเทศเพิ่มมากขึ้น ระบบการผลิตเพิ่มขึ้นก็ทำให้ต้องการแรงงานเพิ่มมากขึ้น สภาพเศรษฐกิจในส่วนกลางขยายตัวอย่างกว้างขวาง และมีการลงทุนมากขึ้น จึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคด้วย โดยเฉพาะในภาคอีสานนั้น สภาพเศรษฐกิจยังเป็นแบบเลี้ยงตัวเอง การผลิตมีปริมาณไม่มาก และลู่ทางในการหาเงินก็มีน้อย จึงทำให้ชาวอีสานลงมาทำนารับจ้างขายแรงงานในแถบภาคกลางปีละหลายพันคน ในการเดินทางเพื่อที่จะไปรับจ้างทำนา ก็จะมีผู้ที่นำทางลงไปยังภาคกลางก็คือนายฮ้อย ในช่วงที่การคมนาคมยังไม่ดีเท่าที่ควรนั้น ในช่วงที่ยังไม่มีเส้นทางรถไฟ นายฮ้อยจะพาแรงงานรับจ้างนี้ลงไปพร้อมกับฝูงวัวควายที่ตนต้อนลงไปขาย โดยนายฮ้อยคนหนึ่งจะคุมคนตั้งแต่ 17 ถึง 120 คน โดยนายฮ้อยจะได้รับค่าตอบแทนต่อรายหัว ตั้งแต่ประมาณ 2-10 บาท อาชีพนายฮ้อยจึงเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดี การค้าขายโดยทั่วไปในภาคอีสานนั้นถือเป็นอาชีพที่สำคัญอย่างหนึ่งของชาวอีสาน ที่ควบคู่ไปกับการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ เมื่อเสร็จจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ชาวนาจะมีเวลาว่างถึง 6 เดือน ในช่วงนี้เป็นโอกาสให้ชาวนาแสวงหารายได้เพื่อมาจุนเจือครอบครัวและเสียภาษี ด้วยเวลาที่ว่างเว้นจากการทำนานี้เอง จึงทำให้นายฮ้อยทำการรวบรวมทุนออกหาซื้อสินค้าตามหมู่บ้านต่างๆ สินค้าที่ซื้อก็มี ผลเร่ว ครั่ง เขาสัตว์ หมู วัว ควาย เป็นต้น นายฮ้อยคนเดียวจะค้าขายสินค้าเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นสมัยนั้น นายฮ้อยพวกพ่อค้าวัวควายต้องไล่ต้อนสัตว์ลงไปยังที่ราบลุ่มภาคกลาง จะต้องผ่านเขตเขาใหญ่ ซึ่งว่ากันว่ามีมหาโจรเขาใหญ่คอยสกัดทำร้าย ปล้นสะดมเป็นประจำ ด่านผู้ร้ายที่สำคัญเป็นเขตอันตรายสีแดง ก็คือบริเวณปากช่องและช่องตะโก พวกพ่อค้าทั้งหลายจะขี้ขลาดตาขาวลาวพุงดำผ่านไม่ได้ ต้องกล้าเก่งฮึกหาญเตรียมต่อสู้ทุกคน ไม่เขาก็เราขึ้นชื่อว่าลูกผู้ชายต้องบุกให้ผ่านพ้นอันตรายให้จนได้ นายฮ้อยต้องมีปืน มีดาบติดตัวอยู่เสมอ เมื่อมีเวลาเหตุการณ์ ต้องออกหน้าออกตาในการต่อสู้ ถ้านายฮ้อยดีก็ปลอดภัยทั้งขาไปขากลับ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความเป็นมาของนายฮ้อยในสมัยก่อน สำหรับสมัยปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป นายฮ้อยวัวควายก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัย คลิปวิดีโอต่อไป อีสานรีวิวก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนายฮ้อยยุคใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพ่อวัด พี่แรมมี่และทีมงานด้วยนะคะ